สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านกับวันอังคารที่ 6 กันยายน 2022 นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index อยู่ที่ 22 จากเมื่อวานนี้ 23 ก่อนเข้าข่าวต้องขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ Luna Classic ทุกคนเลยนะครับ แต่ละคอมเมนต์ที่เข้ามาเนี่ย รู้เลยว่าทำกำไรมหาศาลนั้นเพื่อนยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ งานมอเตอร์โชว์ครั้งต่อไปอาจจะเต็มไปด้วยเด็ก Luna Classic ก็ได้นะเพื่อนไปถอยรถป้ายแดงกันนะครับ ก็เข้าข่าวเลยนะครับ 7 โมงเช้าที่ผ่านมานี้ผมโพสต์ข่าวบน YouTube ชุมชน เกี่ยวกับนี่นะครับ Binance เตรียมหยุดการสนับสนุนเหรียญคู่แข่ง Stablecoin USDC USDP และ TUSD โดยจะเริ่มทำการ convert เหรียญทั้งหมดนี้เนี่ยให้เป็นเหรียญ Stablecoin BUSD แทน ในอัตราส่วนที่ 1 ต่อ 1 มีผลวันที่ 29 กันยายนที่จะถึงนี้ ก็ถ้าให้สรุปเป็นภาษาชาวบ้านก็คือ สมมุติ Binance Exchange เนี่ยเป็นประเทศประเทศหนึ่ง เขาไม่ต้องการให้คนในประเทศเนี่ยมาใช้ currency ที่เป็นเหรียญ USDC USDP และ TUSD แล้วนะครับ มีผล 29 กันยายนที่จะถึงนี้ ประเทศนี้ต้องการให้ใช้เงินสกุลหลักๆ เป็น BUSD แทน แน่นอนคำถามยอดฮิตทั้งไทยและเทศตามโซเชียลมีเดียเนี่ยก็คือ และเหรียญ USDT ล่ะ จะมีผลกระทบไหมนะครับคำตอบคือไม่มีผลกระทบณตอนนี้นั่นเพื่อน แต่แน่นอนวันนี้มันมีสมมติฐานเยอะมากๆเลยบนโลกโซเชียลว่า USDT จะเป็นรายต่อไปหรือเปล่านะครับ บางกลุ่มบอกว่าไม่มีทาง แต่บางกลุ่มบอกว่าในอนาคตอาจจะโดนบีบก็ได้ อาจจะมีการลดคู่เทรดก็ได้ ใครไปรู้นะฮะ เพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าดีครับ พี่บอลดีมากๆมันจะได้ไม่ต้องอ้างอิงจากสกุลเงินที่ผูกขาดกับสกุลเงินที่มีเจ้านะครับ ก็ทั้งนี้นั้นเพื่อน ถ้าสังเกตช่วงหลังๆเนี่ยเราอ่านข่าวเกี่ยวกับสหรัฐอเมริกา พยายามที่จะเล่นงานพี่ตีซีซีพยายามเล่นงาน Exchange Binance และแน่นอนเหรียญ Stablecoin อย่าง USDC เนี่ยมันก็เป็นเหรียญที่อยู่ภายใต้ การบริหารของสถาบันการเงินในสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นทฤษฎีที่บอกว่าพี่ตีเนี่ยเอี่ยวกับประเทศจีนหรือเปล่านะครับ หรือนี่เป็นเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ อะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันก็กลับมาร้อนแรงอีกครั้งนั้นเพื่อน คือ ตรงนี้เนี่ยมันก็มองได้หลายมุมนะครับ จะมองว่าเป็นชั้นเชิงธุรกิจของพี่ตีก็ได้นะครับ บางคนบอกว่า ก็นี่ไง Binance กลายเป็น centralized เต็มตัวแล้วนะครับ ไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับ Binance แล้วมีหลายต่อหลายทฤษฎีนะครับ บางคนก็บอกว่าไม่สนขอให้เหรียญขึ้นพอนะครับ กินอิ่มนอนหลับเหรียญเราพุ่งขายได้กำไรแค่นั้นพอ ทั้งนี้ ในเรื่องของ USDC เนี่ยซึ่งเป็น stablecoin ที่มีการแพร่หลายมีการใช้กันเยอะทั่วโลกเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะมันจะมีผลทำให้ USDC หลุด peg หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ขอบอกเลยว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนั้นเพื่อน แต่แน่นอนมันอาจจะทำให้ use case น้อยลงนะครับ แล้วก็ถ้าเราพูดกันแฟร์ๆนั้นเพื่อนไอ้ stablecoin USDP กับ TUSD เนี่ย คู่เทรดมันก็น้อยนะฮะ ส่วน BUSD เนี่ยสายซิ่งก็ประหยัดในเรื่องของค่าธรรมเนียมด้วยนั้นเพื่อน ก็อย่างที่เรียนนะครับ ขอบคุณทุกทฤษฎีที่ แบ่งปันกันเข้ามานะฮะขอบคุณทุกความเห็นที่ให้เกียรติกัน เพราะว่าตอนนี้ ในวงการ Cryptocurrency เราเนี่ยรู้กันดีนะฮะว่าคนนอกวงการเขามองพวกเรายังไงนั้นเพื่อนยังไงก็ แลกเปลี่ยนมุมมองกันฉันพี่น้องนะครับ ต่อไปมาพูดถึงข่าวที่มีคนพูดถึงกันเยอะเกี่ยวกับบริษัท Netflix นะครับเขาบอกว่าบริษัท Netflix เนี่ยเตรียมที่จะแบนโฆษณาเกี่ยวกับ Cryptocurrency ซึ่งบางสายข่าวก็เขียนว่าอาจจะเป็นเฉพาะในประเทศออสเตรเลีย บางข่าวบอกว่าอาจจะเป็นทั่วโลกนะครับ เท่าที่ผมไล่สืบดูเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เพ่งเล็งเฉพาะ Cryptocurrency นั้นเพื่อน มันจะมีการแบนทั้งในเรื่องของ โฆษณาเกี่ยวกับการเมืองการหาเสียงเลือกตั้งนะครับ โฆษณาเกี่ยวกับการพนันออนไลน์ที่ถูกกฎหมาย และแม้กระทั่งโฆษณาที่เกี่ยวกับบริษัทเภสัชกรรมด้วยนะครับ จริงๆมันมีหลายอย่างที่เขาจะแบนนะฮะ สรุปคือมันไม่ได้แค่ Cryptocurrency แต่เหมือนกับศูนย์ข่าวพยายามดัน FUD ให้มันดูเหมือนกับว่าเขาจะแบนเฉพาะ Cryptocurrency นั้นเพื่อน ซึ่งเขาอาจจะมองว่าถ้า FUD มันน้อยตลาดมันอาจจะเลี่ยนก็ได้นะครับ คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานั้นเพื่อน อีกข่าวหนึ่งแน่นอนที่มีคนพูดถึงกันเยอะก็คือท่านนายกรัฐมนตรีหญิงคนใหม่ของประเทศอังกฤษคุณลิส ทรัสนะครับ ท่านเคยทวีตไว้ในปี 2018 เกี่ยวกับ Cryptocurrency อย่างนี้เพื่อนๆ ท่านบอกว่า We should welcome cryptocurrencies in a way that doesn't constrain their potential. Liberate free enterprise areas by removing regulations that restrict prosperity นะครับ ซึ่งเป็นคำพูดที่สวยงามงามมากๆนะครับ ท่านบอกประมาณว่า พวกเราควรจะยอมรับ Cryptocurrency นะ เราไม่ควรไปขัดขวางศักยภาพของมัน เราต้องมอบอิสรภาพให้กับธุรกิจและองค์กรต่างๆ ด้วยการกำจัดกฎระเบียบและข้อบังคับที่จะมาเป็นอุปสรรคต่อการเจริญเติบโตของวงการ Cryptocurrency หรืออุตสาหกรรม Cryptocurrency ซึ่งแน่นอนนะครับวันนี้พี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทั่วโลกโดยเฉพาะในประเทศอังกฤษเนี่ยก็รีทวีตข่าวนี้ไปทั่วเลยนะครับ คือเป็นลักษณะของการรีทวีตที่เหมือนกับพยายามส่งสัญญาณว่าท่านอย่าลืมนะที่ท่านเคยสัญญาไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่า โดยรวมเป็นข่าวดีนะฮะการที่ผู้นำของประเทศมหาอำนาจเนี่ยเคยพูดไว้ว่าเขาเห็นด้วยกับคริปโตนะฮะหวังว่ามันจะไม่ออกมาแบบกลต.สหรัฐอเมริกานะครับ ท่านประธานกลต.คุณแกรี่เกนสเลอร์ที่ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว หลายคนเคยคิดว่าถ้าท่านมาดำรงตำแหน่งชีวิตจะดีขึ้น ปรากฏว่าทุกวันนี้คุยเรื่องคริปโตกับท่านไม่ได้แล้วนะครับ ทุกอย่างเป็น security ไปหมด นอนละเมอก็อาจจะพูดคำว่า security ก็ได้นั้นเพื่อน ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไง คอมเมนต์กันเข้ามา วันนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะครับ แสดงความยินดีอีกรอบกับ เศรษฐีใหม่ลูน่าคลาสสิกด้วยนะครับ เช่นเคยนั้นเพื่อน การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม